ผมไปเจอเรื่องใหม่ที่น่าสนใจมาเลยคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ต่อผู้ประกอบการที่ทำธุรกิจนะ มันคือเรื่องของพฤติกรรมผู้บริโภคที่กำลังเปลี่ยนไปครับ อันนี้เป็น insight ที่ผมเก็บ customer touch point นะผมให้ทีมงานผมไล่ call หาลูกค้าที่ให้รีวิวหรือคะแนนที่แบบเก้าถึงสิบ อะไรเงี้ย แล้วปรากฏว่าเจอพฤติกรรมหนึ่งที่น่าสนใจครับ ลูกค้าเห็นแบรนด์ผมในอีก channel หนึ่งก็คือเห็น ad ผ่านบ้านฟ้านะ แต่สิ่งที่แปลกประหลาดกว่านั้นคือ เขาตัดสินใจครับว่าร้านไหนดีหรือไม่ดี ด้วยการใช้ Search Engine ครับ เฮ้ย Search Engine นี่คืออะไรวะ ถ้าภาษาบ้านๆคือไปค้นหาเนาะว่าแบบร้านนี้ดีไหม ค้นหาในแบบช่องทางที่ดูแบบน่าสนใจในสำหรับเขานะ เช่นแบบอาจจะเป็น Google ไหมอะไรเงี้ย อาจจะเป็น ChatGPT ไหมอะไรเงี้ย แต่สิ่งที่ว้าวกว่านั้นที่ผมรู้สึกว่าเซอร์ไพรส์มากๆเลยคือ คนดันใช้ TikTok ในการ Search Engine ในการ Search หาหรือ Search Keyword ที่อยากจะรู้ครับ และร้านของคุณหรือแบรนด์ของคุณครับ ก็มีแนวโน้มสูงมากๆว่าลูกค้าก็อาจจะไป Search คุณใน TikTok เหมือนกัน วิธีการแก้เกมนะครับ ตอนนี้ผมนั่ง list มานะว่า Search Engine ของ TikTok หรือของแบรนด์ผมเป็นยังไงเนาะเดี๋ยวผมจะให้ดูเห็นไหมผมก็นั่งคิด list ว่า Cat Resume Review Cat Resume แพงไหมอันนี้ผมเอามาจาก TikTok นะครับผมก็ไป search ดูว่ามันมีอะไรบ้าง ส่วนมากจะเจอคำประมาณนี้ ดังนั้นผมกำลังจะบอกคุณว่าวินาทีนี้เป็นวินาทีที่น่าสนใจมากสำหรับธุรกิจของคุณเนาะหรือว่าธุรกิจของทุกคนที่ดูคลิปวิดีโอเนี้ยคุณสามารถใช้ช่วงเวลานี่แหละ ในการที่จะทำคอนเทนต์ดักทางลูกค้าให้หมดครับ คุณสามารถไปลงใน TikTok ก็ได้ บางที ChatGPT อ่ะก็อาจจะเก็บข้อมูลคุณนะ บางทีคนไป research ใน ChatGPT ใช่ป่ะคุณก็ต้องเอาทำไงก็ได้ให้ ChatGPT สามารถค้นหาคุณเจอให้ได้ เมื่อคุณสามารถทำแบบนั้นได้นะ ผมบอกเลยว่าคุณจะเพิ่มยอดขายได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมด้วยครับ เพราะมันคือการดักลูกค้าและการปิดช่องทางที่ลูกค้ามีข้อกังวลหรือข้อสงสัยครับเพราะคุณไป proof ตัวเองไปหมดแล้วเพราะคุณเอา testimonial เอาทุกอย่างไปลงไว้หมดแล้ว มันเลยทำให้คุณน่าเชื่อถือขึ้นกว่าเดิม แล้วเดี๋ยวมาอัปเดตให้อีกทีหนึ่งว่าผลที่ผมเอาไปใช้มันเกิดอะไรขึ้น แต่เชื่อสุดหัวใจเลยนะว่ามันน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่และธุรกิจผมจะโตขึ้นอีกมหาศาลเลยเพราะว่าเจอสิ่งเนี้ยนี่คือ customer insight ที่โคตรลึกจริง ๆ ผมเชียร์นะครับลองเอาไปปรับใช้กับธุรกิจคุณดูครับ